สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch ครับผม วันนี้พบกับผมลังในเกม WarRobots ซึ่งครั้งนี้จะมาประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีครับ ที่ได้รับ Gothic Mars ไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ลุ้นมากๆนะครับผม ปั๊บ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 คนแรกฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คุณทวินครับผม พุทธ พุทธิจิระนะครับผม เป็นคน เอ่อ เป็นผู้โชคดีคนแรกครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เพราะว่าต้องรีบหน่อยนะ ผมลงคลิปดึกมากๆครับ เราต้องส่งรายชื่อให้ทาง จี เอ็ม ครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะเร็วไปนิดนึง เร่งไปหน่อยครับ คุณนายเจครับ คนที่สองครับ โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม คุณเป็นผู้โชคดีนะครับ อ่า ต้นปีนี้เลยนะ การแจก Gothic Mars นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกก็เมื่อปีที่แล้ว ครั้งที่สองก็ ปีนี้ครับ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คนต่อไปก็คือ ตึ๊บตึ๊บ คุณนพครับผม โอ้โห โชคดีครับ ขอพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะ ว่าโชคดีครับ ซึ่งแน่นอนครับ คุณก็เป็นผู้โชคดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รอรับรางวัลได้เลยครับผม ตามกฎกติกามารยาท เดี๋ยวไปดูคนต่อไปฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บ ยังไง ยังไง ปึ๊บ คุณอู๊ดราชาครับผม ได้ของรางวัลเป็น Gothic Mars ในครั้งนี้ครับ แหม ชื่อ โคตรเท่เลยครับ คุณอู๊ดราชา คอมเมนต์มาว่าลืมไปแล้วครับ ลืมอะไรเอ่ย ลืมช่องผมไปแล้วหรือไงครับ อือหือ ต่อกันเลยฮะ อ่า เรียบร้อยครับ คนสุดท้ายเป็นคุณบูชาครับผม นะ อ่า นามสกุลไม่แน่ใจครับผม โอเคฮะ การแจกของรางวัลนะครับ เป็นเจ้า Gothic Mars ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราหวังว่าเพื่อนคงจะถูกใจนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้น มีความสุขกับการเล่น ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุข ได้ของรางวัลตามที่ต้องการกันแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับการประกาศผลรางวัลทอ นั่นเอง บ๊ายบาย สวัสดีครับผม